สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ ทำไมเราต้องรักตัวเองนะคะ เป็นหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก่อนอื่นกดติดตาม กดหัวใจ แล้วก็แชร์พูดด้วยนะคะ ทำไมเราต้องรักตัวเองหนึ่งเลย เราเป็นของขวัญชิ้นเดียวในโลกที่เราไม่เหมือนใคร และก็ไม่มีใครเหมือนเราด้วยนะคะ ยามที่เรารู้สึกทุกข์เจ็บปวด มีใครมารู้สึกทุกข์เจ็บปวดเท่ากับตัวเราไหมคะ ตัวเราเท่านั้นที่รู้สึกนะคะ และเวลาที่เราเจอคนที่เขาไม่จริงใจกับเรา คำพูดก็หลอกลวง ไม่จริงใจ ถามตัวเองว่า ใครที่จะรู้สึกจริงใจ และก็ดีกับเราเท่ากับตัวเราเองไหมคะ ตัวเราเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าร่างสังขารนี้บอกเราได้เขาก็คงบอกเราแล้วล่ะค่ะว่า อย่าทำร้ายฉันเลย ดูแลเขาให้ดีๆนะคะ เพราะเขาอยู่กับเราตลอดเวลาจนกว่าเราจะ หายไปจากโลกนี้ แล้วเมื่อเราไปใครไปกับเราไหมคะ ตัวเราเท่านั้น ร่างของเราเท่านั้นที่ไปกับเรา เพราะฉะนั้นดูแลเขาให้ดีๆนะคะ รักเขาให้มากๆค่ะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ